คุณรู้หรือไม่ว่าในคืนที่เรือไททานิกจมสู่มหาสมุทรอันหนาวเหน็บนั้น ก็ได้มีชายคนหนึ่งที่รอดชีวิตมาได้ราวกับปาฏิหาริย์ก็ด้วยอาวุธลับสุดพิลึก ซึ่งนั่นก็คือเหล้าวิสกี้ที่เขาดื่มเข้าไปจนเมามายนั่นเอง เขาคือชาลจ็อกกินที่เป็นหัวหน้าพ่อครัวขนมปังของเรือ ในขณะที่ทุกคนกำลังวิ่งหนีตายกันอลหม่านอยู่นั้น เขาจึงได้ตัดสินใจกลับไปที่ห้องพักของเขาอย่างใจเย็น แล้วกระดกเหล้าวิสกี้เข้าไปถึงสองขวดเต็มๆเลยทีเดียวนะครับ แต่เรื่องไม่ได้จบอยู่เพียงแค่นั้น เขายังมีสติพอที่จะช่วยโยนเก้าอี้ไม้ลงทะเลเพื่อให้คนอื่นได้ใช้เป็นที่ลอยตัว ก่อนที่เขาจะไปยืนรอความตายอย่างสงบที่ท้ายเรือ และวินาทีที่ไททานิกจมดิ่งสู่ความมืดมิด ชาลก็แค่ปล่อยตัวให้ไหลไปกับเรือเหมือนกับลงลิฟต์แล้วก้าวลงสู่น้ำอย่างนุ่มนวล โดยที่ผมของเขาแทบไม่เปียกด้วยซ้ำ และนี่มันคือจุดที่น่าทึ่งที่สุดครับ เขาลอยอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกที่อุณหภูมิติดลบสององศาเซลเซียสนานกว่าสองชั่วโมงเลยทีเดียว ในขณะที่คนอื่นแข็งตายในไม่กี่นาทีเท่านั้น ซึ่งก็เชื่อกันว่าแอลกอฮอล์มหาศาลที่เขาได้ดื่มเข้าไปนั้น มันช่วยให้ร่างกายของเขาทนทานต่อความเย็นจัดได้อย่างไม่น่าเชื่อ และที่สำคัญนะครับ มันช่วยให้เขาไม่ตระหนกจนหมดแรงไปเสียก่อน ซึ่งเขาลอยตัวอยู่ในมหาสมุทรได้ จนกระทั่งมีเรือบดผ่านมาช่วยชีวิตเขานั่นเอง นี่แหละครับ เรื่องจริงที่สุดช็อกของชายที่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ด้วยการเดิมพันชีวิตกับเหล้าเพียงไม่กี่ขวดเท่านั้น แล้วคุณล่ะครับคิดอย่างไรกับเรื่องนี้